น้ำของเจ้ารุ่นรามา ลาสเปเซอร์ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเสียบปลั๊ก หน้าจอจะขึ้นไฟกระพริบให้เรากดค้าง อันนี้เราเปิดเครื่องไว้แล้ว ถ้าเราไม่เปิดเครื่องไฟจะกระพริบนะครับ จนกว่าจะได้ 95 องศา การตั้งปริมาณน้ำเรากดประมาณ 3 วินะครับ แล้วไฟจะกระพริบ 1 2 3 แล้วเราก็กดตั้งได้คือน้ำร้อน 1 ปุ่ม 2 ปุ่มการตั้งนะครับ กดค้าง ไฟจะต้องกระพริบนะครับ เรากดหยุดครับ ถ้าเป็นปุ่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไฟตรงนี้กระพริบ ถ้าได้แล้วก็กดปิด ออกจากโปรแกรมนะครับ กดประมาณ 1 2 3ครับผม อันนี้ก็ทำการต้มครับ เรามาเช็ค ตัวนี้ปุ่มกดไม่ค่อยดีนะครับ